สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนว่าสุบอนเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้แพรวาจะเฮ็ด ต้มปลาค่ะ เฮ็ดต้ม ปลาค่อแม่ไข่ค่ะต้มปลาช่อนแม่ไข่ค่ะ ไข่เต็มท้องเลยค่ะ อ่า ก่อนว่าสิต้มเราก็ต้องข้างหม้อเนาะค่ะเนาะแพรวาได้ข้างหม้อเดือดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่ นะคะเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ต้มปลาแพรวาจะเน้นเกลือนะคะไม่ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่เกลือลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ เกลือนะคะ ใส่ผงนัวค่ะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมากไม่ใส่เลยไม่อร่อยค่ะ นะคะแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวแพรวาเอารสดีก่อนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ ใส่รสดีไปเลยค่ะรสดีมันอยู่ในกระปุกมันแข็งค่ะพี่น้องค่ะแพรวาก็เลยอันขออันนี้ก่อนค่ะ โอ้ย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  นี่ก่อน เซตหน้ากล้องก่อนแป๊บหนึ่ง ใส่รสดีไปเลยค่ะ ใส่รสดีหรือว่าผงปรุงรสอันไหนค่ะ ใส่อีกนิดนึงค่ะ น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวแพรวาจะเอาปลาลงเลยนะคะ ขอปลาลงเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนที่ว่าชิมหรือว่ามันสุกแล้วนะคะเนาะแป๊บนึงนะคะ ลืมบอกไปว่าข่าตะไคร้ข่าตะไคร้กระเทียมหอมแพรวา มะขามแพรวาได้ใส่ลงไปแล้วนะคะลืมบอกค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนมันเดือดตอนมาเพิ่นโพดเพิ่นอันนี้แพรวาจะปรุงสิชิมให้เบิ่งค่ะเอามะเขือเทศลงไปค่ะแพรวาขอ ใส่มะเขือเทศก่อนนะแป๊บนึงค่ะใส่มะเขือเทศกับพริกลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปต้มใส่กับปลาเลยค่ะนี่ค่ะ สีสันน่ากินขึ้นมาเลยค่ะ ไอ้ต้มยำ ต้มยำปลาหรือว่าต้มยำปลาคอหรือว่าต้มส้มปลาคอเนาะค่ะเนาะ ต้มยำปลาช่อนค่ะ เดือดกันค่ะ แม่ไข่ได้ดิพี่น้องค่ะต้มอันปลาคอแม่ไข่ค่ะปลาช่อนแม่ไข่จ้ะ ปลาช่อนนี่ขอมาจากบ้านแม่หมอนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อบ่มีของตัวเองหรอกขอมาค่ะไปซื้อเพิ่นเพิ่นบ่เอาค่ะ เอาเงินจากเลยขอกลายเป็นขอได้ค่ะ เอาว่าก็บ่เอาเงินดอกค่ะว่างี้แหละ เอาไปต้มโลด พ่อใหญ่เพิ่นอยากกินต้มปลาคอค่ะที่แรกเพิ่นว่าว่าจะเฮ็ดน้ำพริกค่ะสิไปอันเอาตัวน้อยๆเพิ่นให้เอามาได้ล่ะเพิ่นว่าบ่เอามาว่ากะสิไปเอาใหม่ว่า บัดทีนี้ก็เลย ได้ไปขอเพิ่นใหม่ค่ะบ่สิซื้อเพิ่นล่ะเพิ่นบ่ขายเอาไปโลดเอาไปต้มให้กินโลดให้พ่อใหญ่กินโลดว่าซั่นว่าเพิ่นว่าก็เลยเอามาค่ะ ก็เลยได้ขอเพิ่นค่ะ ปลาคอแม่ไข่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะมาเบิ่งตอนซีมเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใส่หอมลงไปตอนแล้วก็ซีมเนาะค่ะเนาะแป๊บนึงนะคะ น้องเอ้ยเดือดบุกๆเลยค่ะพี่น้องได้ให้เบิ่งน้ำก่อน เออเห็นไข่รัวค่ะพี่น้องค่ะน่ะไข่ร้อยลอง ปลาช่อนแม่ไข่ค่ะ แพรวาใส่เบิ่งไข่เลยนี่ได้ไข่เพิ่นค่ะ นี่ไข่เพิ่นนี่ ปลาช่อนแม่ไข่ ปลาค่อแม่ไข่ค่ะ เดี๋ยวปุกบักปุกบักปุกบักเลยค่ะ แล้วก็ว่าสุกแรงซีมเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ใส่ผักลงไปหน่อยนึงก็จังซีมหน่อยจังโหยลงเบิดเนาะค่ะเนาะ ต้มก็น่านเติบเติบไปได้พี่น้องค่ะน่านเติบแล้วค่ะ พอประมาณนะคะ ต้มยำปลาช่อน ต้มส้มปลาค่อใหญ่นะคะเนาะ แพรวาจะซีมเบิ่งค่ะซีมหมองน้ำอันต้นหอมนี่ค่ะ อืม อร่อยค่ะเดี๋ยวแพรวาจะเติมเกลือไปจักหน่อยนึงค่ะ มันเป็นที่จะจืดนะคะ เติมเกลือลงไปค่ะ ต้มปลาค่อใหญ่มาหอดแล้วค่ะ แต่ว่าใส่เกลือนะคะเด้อต้มปลา ไม่ใส่น้ำปลาค่ะถ้าใส่แต่เกลือกับผงชูรสรสดีค่ะก็ได้มา ถามค่ะ อืม อร่อยมากเลยพี่น้องค่ะ อร่อยแซ่บเบอร์ นี่ใส่รสดีลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะจบแล้ว เดี๋ยวต้มจักหน่อยค่ะให้หัวปลามันสุกก่อนนะคะเนาะ ต้มอีกสักแป๊บนึงค่ะ ต้มไปเรื่อยๆต้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อย่าพุดๆเลยพี่น้องค่ะ ต้มปลาค่อแม่ไข่ค่ะ ต้มปลาค่อแม่ไข่ต้มปลาต้มปลาช่อนแม่ไข่ต้มปลาค่อเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะต้มปลาค่อใหญ่ค่ะ ต้มแบบง่ายๆแบบบ้านๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้มีวิธีวิถันอิหยังหนักหนาค่ะ มากมายก่ายกองบ่มีเด้อค่ะวิธีวิถันอิหยัง แพรวาจะลดไฟลงก่อนค่ะหน่อยนึงค่ะ มันเดือดแห้งค่ะ นี่ลดไฟลงแล้ว ให้คนเดือดปุดๆเลยค่ะ ต้นหอมผักชีลงเลยค่ะ ต้นหอมผักชีลงเลยค่ะ ก็คือจบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต้มปลาค่อใหญ่มาหอดเดียวเขาก็จบเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะนี่ หัวปลาช่อนใหญ่ค่ะนี่ ต้มปลาค่อใหญ่มาหอดเดียวค่ะ ปิดแก๊สก่อนนะคะ ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเป็นเสร็จสิ้นนะคะ นะคะมึงปลาค่อใหญ่ค่ะ ปลาค่อตัวนี้ท่านไล่แต่ไรมาไรมาแต่บ้านแม่มอนค่ะ นี่ หาฝาหม้อมาปิดค่ะพี่น้องจ้า ปิดแก๊ส เรียบร้อยค่ะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ หัวปลาค่อใหญ่ค่ะ ต้มปลาค่อแม่ไข่ค่ะ นี่เลยค่ะนี่ ต้มปลา ต้มปลาค่อแม่ไข่ค่ะ แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็มียังได้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเถอะคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้หลายใจพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะจุ๊บๆนะคะขอบคุณ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาตลอดนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่แวะเวียนมาเบิ่งคลิป เอฟ ซี ใหม่ที่กำลังเข้ามาติดตามนะคะเดี๋ยวแพรวากลับไปหาเบิดทุกคนจ้าบ่ต้องกลัวนะคะเด้อ ครบชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงแพรวาไปหาได้เลยค่ะไม่รอวันสองวันนะคะ ก็ขอบคุณนะ เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปแบบแพรวาแล้วก็เบิ่งขายยาแพรวาจ้าฝากเลยจ้าเด้อฝากเบิ่งอันขายยาแพรวานะจ้า ขอบพระคุณล่วงหน้าจ้าปีใหม่นี่ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้หลายจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ